น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ดูผมกับภูมิอยู่นะครับ ผมศักดาครับจากเรื่องกิจการเกษตรนะครับ วันนี้ผมมาส่งของให้น้องภูมิบนรถก็120ลังนะครับ วันนี้ วันที่
วันที่2
2นะครับวันที่ 2พฤศจิกายนนะครับ
พฤศจิกา
ก็ ที่ผมมาส่งให้น้องภูมิเนี่ยครับน้องภูมิเขาก็เริ่มจากคนใช้
ครับ
เพราะน้องภูมิเขาก็ทำสวนยางพาราแล้วเขาก็ประกอบอาชีพจากเป็นอะไรนะ พ่อค้า
ครับ
เป็นพ่อค้ารับซื้อเศษยางพาราด้วยรับซื้อน้ำยางพาราด้วย และสวนยางพาราเขาก็เยอะแยะเขาก็เริ่มจากการซื้อมาแล้วก็ไปลองใช้กับสวนยางพาราของตัวเองแบบจับผิดนะ
ครับใช่
เราพูดว่าใช้แบบจับผิดเพราะว่าเราก็กลัว
ใช่ ครับ
ว่ายางเราจะตายกลัวยางเราจะโทรมคราวนี้ ผมถามน้องภูมิหน่อย น้องภูมิทำสวนยางพาราน้องภูมิกลัวอะไร
ก็ เอาอย่างพอเราทำสวนเนี่ยนะครับสิ่ง ตอนที่เราลงมือปลูกเนี่ยเราทุกคนเนี่ยคาดหวังคือจินตนาการว่าเดี๋ยวฉันจะต้องกรีดได้น้ำยางเยอะๆฉันจะต้องได้เงินเยอะๆแล้วเราก็อยากจะกรีดไปยาวๆนานๆปลูกทีเดียวลงทุน
ไอ้นั่นคือสิ่งที่เราอยากได้ ใช่ใช่
6-7 ปีแล้วกรีดไป30ปี40ปีแต่พอถึงเวลากรีดจริงๆเนี่ยมันคนละเรื่อง
ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่เราคาดหวังแต่เรากลับไม่ได้
แทนที่ ครับคราวนี้สิ่งที่ผมกลัว ผมก็ทำสวนยางพาราผมกลัวแบบนี้ภูมิก็คือ ผมกลัวว่าใบยางผมจะเหลือง
ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าผมปลูกแน่นผมปลูก แบบไม่ค่อยใช้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ลำบากเนาะ
ครับ
ยางเราก็เป็นยางในนา คราวนี้เราก็จะกลัว ครับ กลัวว่าถ้าเราปลูกยางในนายางเราไม่ค่อยออก ออกก็ออกไม่ดี กลัวหน้าแห้ง
ครับ
ครับ
กลัวตายแห้ง
กลัวยางพาราไม่เสริมเปลือก
ครับ
คราวนี้ พอยางพาราไม่เสริมเปลือกเวลาเรามากรีดซ้ำ มันก็จะเป็นปัญหาทำให้เรากรีดบาด
ใช่
พอเรากรีดบาดปั๊บคราวนี้หน้ายางก็ไม่งอก
ครับ
มันถ้างอกขึ้นมามันก็เป็นปุ่มเป็นปม
ครับ
นี่สิ่งที่เรากลัวและเมื่อเรากรีดบาดปั๊บถ้าฝนตกเชื้อราก็เข้า
ใช่
เพราะว่ายางพารามันไม่ชอบน้ำฝน
ครับ
พอเชื้อราเข้าก็หน้ายุบหน้าเปื่อยหน้าเน่าเส้นดำเล่นงาน
ครับ
พอเส้นดำเล่นงานหน้ายุบหน้าเปื่อยหน้าเน่า มันก็ส่งผลพวงไปถึงของ ยางหน้าแห้ง
ครับ
ออกหัวออกท้ายออกตรงกลาง
ครับ
พอแบบนี้ปั๊บพอเรากรีดบาดปั๊บที่เรากรีดบาดเนื่องจากว่ายางมันไม่เสริมเปลือกพอเรากรีดบาดน้ำเลี้ยงมันออก
ครับ
มันก็ส่งผลถึงใบ
ใช่
ใบก็เล็กใบก็เหลือง
ครับ
ใบก็ร่วง พอใบร่วงก็ส่งผลไปถึงกิ่งก้านก็หักลงมา
ครับ
ต้นยางพาราแม่งโทรมทั้งระบบเลย
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่เรากลัว
ใช่
ถามว่าภูมิใช้พาราไว้มา พาราไว้ ช่วยให้ภูมิหายกลัวได้ไหมผมถามหน่อย
ช่วยได้ครับ
อ่า
ช่วยเราตัดข้อกังวลเรื่องเหล่านี้ไปเยอะ
อ่า
แล้วก็เราก็มีรายได้กลับมาเยอะอันนั้นคือสิ่ง
อ่า อ่า
มันตอบโจทย์ในเป้าหมายหลักของเราคือเราทำสวนยางเราต้องการเงินเราไม่ได้ปลูกประดับบารมีเราไม่ได้ปลูกดูความสวยงามของมัน
ครับ ใช่ แต่ว่าเราต้องยอมรับอย่างนึงภูมินะว่าเราทำสวนยางพาราก็จริง แต่เรากลัวเวลาเราซื้อปุ๋ยเม็ด
ใช่
เพราะว่าปุ๋ยเม็ดเราซื้อเป็นหมื่น
ครับ
เราก็กลัวคราวนี้เราทำสวนยางพาราแบบอัตคัด
ครับ ครับ
อัตคัดเพราะเราไม่ใช่เถ้าแก่
ครับ
เราก็ใส่มั่งไม่ใส่มั่งใส่มั่งไม่ใส่มั่ง
ใช่ใช่
พอเรามาเจอพาราไว้ตอบโจทย์คราวนี้
ครับ
เราได้เงินส่วนนั้นส่วนหนึ่ง
ครับ
เก็บไว้เลี้ยงครอบครัวเก็บไว้ทำงาน
ครับ ครับ
เก็บไว้เก็บคราวนี้ส่วนหนึ่งก็เอาไปซื้อปุ๋ยเม็ดมา
ใช่
ตามท้องตลาดไม่ว่ายี่ห้ออะไรแหละที่ดีๆเราก็ซื้อมา
ครับ ครับ
เราก็มาใส่เนี่ย คือมันช่วยแก้ความกลัวเราได้
ได้ครับ
ไอ้นี่สิ่งที่เรากลัวแล้ว
ครับ
พาเราไว้ช่วยภูมิได้ 100% ไหม
ครับ ได้ 100% ครับ
แล้วลูกค้าที่ภูมิขายไปเป็นยังไงบ้าง
คือมันจะเป็นกลุ่มของลูกค้าประจำเป็นส่วนใหญ่
อ่า
คือทุกคนจะสั่งมาง่ายๆเลยบอกว่า1 ลิตรครับ2 ลิตรครับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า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 
โดยที่เราก็บอกโอเคครับเดี๋ยวถึงส่งวันนี้ถึงวันนี้นะ
อ่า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 
คือมันคุยกันง่ายๆอย่างนั้นสำหรับคนที่เคยใช้แล้วเขามั่นใจอยู่แล้ว
ครับ ใช่ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเราก็ใช้มาต่อเนื่อง
ใช่ครับ
สวนยางเราก็มีเองเราก็กรีดเองเราก็ทำเองทุกอย่าง
ใช่ ใช่
ผลผลิตเราเขาก็เห็นอยู่เราก็แชร์ก็เห็นอยู่บ่อยๆ
ใช่ครับ
คราวนี้ไอ้คนที่ซื้อกินซื้อใช้กับเราเขาก็ซื้ออย่างต่อเนื่องมาตลอดเวลา
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่ดีเขาคงเลิกซื้อไปแล้ว
ใช่ครับ
จริงไหม
ใช่
คราวนี้ เมื่อสิ่งที่เรากลัวมันหายไป เพจภูมิเพจอะไรเพจภูมิ
เพจพาราไวสไตล์ภูมิครับ
คราวนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณกลัวเนี่ยมันแก้ได้ไหมมันช่วยได้ไหมคุณเลื่อนดูข้างล่างข้อคอมเมนต์
ครับ
ของภูมิข้างล่างคุณเลื่อนดูได้เลยและภูมิทำมาเยอะแยะเลย
ครับ
ถามว่าไปดูว่าเขาคอมเมนต์ว่าอะไร
ครับ
ถ้าเขาคอมเมนต์ว่ามันไม่ดีเขาคอมเมนต์ว่ามันแย่เขาคอมเมนต์ว่ามันไม่ได้เรื่องมันก็ไม่ต้องใช้มัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเขาคอมเมนต์ว่ามันดี
ครับ
ก็สุดแล้วแต่คุณเนาะเพราะว่าต้นยางคุณ
ครับก็ต้องลอง ใช่ครับ
เงินของคุณแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมกับภูมิกลัวเนี่ยเฮ้ยมันตอบโจทย์เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันช่วยเราได้
ครับ
คราวนี้ มาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
สิ่งที่เราอยากได้
ครับ
จากการทำสวนยางพารา
ครับ
ถ้าเป็นผมนะภูมินะ ผมอยากได้เรื่องของเอาน้ำยางก่อน
ครับ
น้ำยางต้องออกดีออกเยอะ
ครับ
แล้วเปอร์เซ็นต์ต้องดี ไอ้นี่สิ่งที่ผมอยากได้เพราะผมคาดหวังตลอดเวลาว่าถ้าผมปลูกยางพาราผมต้องได้แบบนี้
ครับ
แล้วก็ได้เงินเยอะจากการทำสวนยางพาราเพราะผมต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ
ใช่ ใช่
ลูกเรียนมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ผมต้องซื้อหวยต้องดื่มเหล้าสูบบุหรี่
ครับ
ผมต้องทำสารพัดผมต้องใช้เงินจากสวนยางพาราเพราะยางพาราเหมือนธนาคารของผม
ใช่
ไอ้นี่สิ่งผมอยากได้แต่ว่า เฮ้ยผมไม่เคยได้นะ
ครับ
ถึงได้ผมก็ได้ในช่วงที่เวลาฝนตก
ครับ
หรือไม่ก็ช่วงอากาศดีๆผมจะได้
อากาศเย็นนะยางออกดีแล้ว
ไอ้นี่ปัญหา
ครับ
คราวนี้ถามว่าสิ่งที่ผมอยากได้นอกจากนั้นก็คือต้นยางผมต้องโตเร็ว ต้นยางผมต้องเสริมเปลือกเพราะเวลาผมมากรีดหน้าซ้ำเนี่ย มันจะได้กรีดได้
กรีดได้
จะได้
น้ำยางออกดี
น้ำยางออกดีแล้วก็จะได้ไม่บาด
ครับ
อันนั้นสิ่งที่ผมอยากได้ และสิ่งที่ผมชอบมากเลยที่ผมอยากได้ผมฝันเนาะก็คือว่า เวลาผมตื่นไปกรีดยางเนี่ยผมตื่นเที่ยงคืนนะผมนะ
ครับ
ไปกรีดยาง มันต้องกรีดเพลิน
อืมครับ
เปลือกยางต้องนิ่มมันต้องกรีดเพลิน
ครับ
ไอ้นี่สิ่งที่ผมอยากได้ ถามว่า แต่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้แบบนี้นะ
ใช่ใช่
เราไม่เคยได้แบบนี้ไม่ต้องไปพูดไปถึงใบเขียวดกดำไม่ต้องไปพูดถึงต้นหัวอ้วน
ครับ
เพราะว่าเราไม่ใส่ปุ๋ยหรือเราใส่ก็เราใส่น้อย
ครับ ใส่น้อย
ปุ๋ยเม็ด
ใช่ครับ
เราใส่น้อยเพราะนั้นไอ้ใบดกใบใหญ่ใบดำเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ยางในนาอีกต่างหาก
ครับ
ไอ้เสริมเปลือกดีไม่ต้องพูดถึง
ครับเพราะปุ๋ยไม่เหลือพอ
เพราะว่าเราไม่มีตังค์จะไปซื้อปุ๋ยอ่ะเพราะว่าตังค์เราต้องใช้อย่างอื่น
ใช่ครับ ใช่
เราใส่แหละปีละครั้งแต่เขาบอกว่า1 ไร่ต่อ1กระสอบ เราบางทีก็
ไล่ <laughs> ครับ
ไร่หนึ่งครึ่งสอบ 3 ไร่สอบหนึ่ง
ครับ
ให้มันได้กินบ้างอะไรแบบนี้
ก็คือก่อนที่เราจะใช้พลาไว้เนี่ย เงินที่เราได้จากสวนยางเราก็แค่พอเลี้ยงครอบครัวพออยู่ไปวันๆ
ถูก
พอถึงเวลาซื้อปุ๋ยทีก็เครียดทีบางทีก็ต้องหาหยิบยืมญาติพี่น้องมา
ถูกครับ
เพื่อซื้อปุ๋ยเม็ดมาใส่
บางทีไปเทร้านค้าเนาะ
ครับต้องไปเครดิตมาหรือว่าหยิบยืมคนที่เขามีตังค์มาใส่แต่พอเราใช้พาราไว้เนี่ย มันเกินจากเหลือจากค่าใช้จ่ายเราสามารถเจียดเงินส่วนนี้
ครับ
แบ่งเงินส่วนนี้วางแผนเอาไว้ว่าปีนี้ฉันจะซื้อปุ๋ยไว้กี่กระสอบ เราสามารถวางแผนแล้วเอาเงินส่วนต่างตรงนี้
ครับ
ไปซื้อมาใส่ได้
คือ
ยิ่งใส่ปุ๋ยยิ่งใช้พาราไว้ทุกอย่างมันเกื้อกูลมันยิ่งสมบูรณ์เราก็ยิ่งได้น้ำยางเยอะยิ่งได้เงินเยอะ
พูดง่ายๆว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นนะภูมินะ
ดีขึ้นครับดีขึ้น
เราไม่ต้องเครียดจากการทำสวนนะ
ใช่ครับ คือทำสวนแล้วมีความสุขมากขึ้น
ใช่ ครับแต่ผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงเนาะ
เมื่อก่อนครับ ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องดิ้นรนไปทำงาน คือทำแต่สวนยางช่วงที่ยางราคาดีเนี่ยพอ
มันไม่พอกิน
แต่พอยางราคาตกปุ๊บ
เรียบร้อย
ต้องไปทำงานรับจ้างต้องไปทำงานบริษัทจากที่ลาออกมาด้วยความภาคภูมิใจเอ้ยกูไปอยู่เป็นเถ้าแก่สวนยางรวยแล้วเว้ย
กู
แต่พอทำไปทำมาลูกเรียน ไม่พอจ่าย
ไม่พอ
แต่พอเราเจอพาราไวปุ๊บเฮ้ย ชีวิตเราดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่อยๆปรับเปลี่ยนไป
แต่ว่าพอเราเจอพาราไว้เนี่ยไม่ใช่เราไม่ศึกษานะภูมินะ
ครับ
เพราะเราก็จบสูงอยู่เราก็ต้องศึกษาว่าเฮ้ยมันเป็นปุ๋ยจริงไหมมันดีจริงไหม
ครับ
มันมียาเร่งผสมอยู่ไหมมันมีอันตรายต่อต้นยางพาราไหม
ครับ
เฮ้ยมันแก้ปัญหาในใจเราที่เราอยากได้จริงไหมมันแก้ปัญหาในใจที่เรากลัวได้จริงไหม
ครับ เพราะผมเองเนี่ยจบสายเกษตรอยู่แล้วจบปริญญาตรีด้านการเกษตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้เรื่องการเกษตรอยู่ก่อนที่จะรู้จักพาราไว้ไม่ใช่ว่ารู้จักพาราไว้แล้วไปเที่ยวหาข้อมูลมาสนับสนุนมาหลอกอะไรไม่ใช่
ครับ อ่า อ่า อ่าอ่า
คือผมเป็นคนที่รู้ข้อมูล
ครับ
อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มาผมก็ไม่เชื่อ
อืม
เพราะผมก็ไม่ใช่คนสั่งซื้อมาใช้เพราะแฟนเป็นคนสั่งซื้อมาใช้เดี๋ยวเราจะยกของกัน
โอเค เดี๋ยว ผมคุยพลางๆผมยกพลางๆ
แล้วก็ผมเนี่ยไม่ใช่คนที่เริ่มต้นสั่งซื้อมาใช้เพราะว่าแฟนเป็นคนสั่งซื้อมาใช้
เออ
พอแฟนสั่งซื้อมาใช้ปุ๊บเนี่ยผมก็บอกเฮ้ยก็ซื้อมาใช้เถอะเมื่อก่อน1,200ด้วยซ้ำไป
เออใช่
1,200 ผมก็แฟนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาตัวนี้มาลองเพราะยางเรามันไม่ค่อยออกเงินมันน้อยอ่ะ ทำยังไงก็ช่างหัวมันผมก็ว่าไม่เป็นไร1,200 บาทหลอกได้ทีเดียว
เออ
ยางตายก็ตายไปเราก็ปลูกใหม่
ถูก
ไหนๆเราก็ไม่มีเราก็ได้ยางไม่คุ้มอยู่แล้ว ก็เอามาใช้สุดท้ายมันก็ตอบโจทย์
เออ
จนขยับมาเป็นซื้อยกลังขยับมาเป็นผู้จำหน่าย
ใช่
นะครับเริ่มจากขายทีละลัง ขายทั้งปีขาย3ลังขาย5ลังจนทุกวันนี้ครับเนี่ยเต็มรถเนี่ย
เออ
ก็เต็มรถเนี่ยก็คือรอบละเดือนนะครับ
แล้วไม่ใช่เราเอามาเททิ้งนะ
ครับ
เออครับ แล้วลังหนึ่งมันหลายตังค์นะ
ครับ
ทำไมเรากล้าลงทุน
ครับ
เพราะเรารู้ว่ามันขายได้
ครับ
ฉะนั้นใครที่มีคุณเห็นโอกาสนี้ไหม สวนยางคุณรอบบ้านมีไหมญาติพี่น้องคุณทำสวนยางไหม ถ้าคุณดูเราอยู่ เอาไปทดลองใช้ก่อน
ครับ
แล้วก็ โทรคุยกับภูมิ
ครับ
ใช้แบบไหนคุยยังไงทำแบบไหนอะไรแบบไหนยังไงภูมิจะให้คำตอบไป
ครับ
คุณก็เอาไปแนะนำญาติพี่น้อง
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมาก
โอเคครับเดี๋ยวก็คงปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวต้องขอยกของก่อนนะครับเพราะเยอะ
เดี๋ยวไปยกของกัน ฝนก็ตกอยู่
ฝนก็ตกอยู่ด้วยครับ
โอเคครับ
ครับ ไลฟ์นี้สวัสดีครับ